ทุกคนรักษาระยะห่างไว้ให้ดีถ้าได้รับบาดแผลแล้วก็มีหวังติดเชื้อแน่นอนถ้าไม่ไหวแล้วก็ถอยลงไปซะเอาจริงๆแล้วน่ะเจ้า monster ตัวนี้น่ะจัดการยากเอาเรื่องเลยทำได้แค่โจมตีจากระยะไกลแล้วก็ล่นถอยไปเรื่อยๆได้แค่ชะลอให้มันช้าลงเท่านั้นต่อให้พวกเราไม่บาดเจ็บเลยนะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังโค่นมันไม่ได้อยู่ดี ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะว่าพวกเราจะหมดแรงเมื่อไหร่น่ะเมืองกรีนทาวน์อยู่ด้านหลังพวกเราถัดไปไม่อีกกี่กิโลเมตรถ้าเกิดว่าพวกเราพ่ายแพ้แล้วก็จบเห่แน่นอนทุกคนจะตายกันหมดมีอยู่สิ่งหนึ่งที่หัวเจนเลยได้ทิ้งเอาไว้ให้เราถ้าสุดทางแล้วไม่ไหวจริงๆให้โยนการ์ดใบนี้ลงพื้นซะ ตอนนี้น่ะพวกเราหมดหนทางแล้วแต่ว่าไอ้ของแบบนี้จะเชื่อใจได้อย่างนั้นเหรอสภาพเหมือนเด็กลายมือไก่เขี่ยขีดเขียนภาพขึ้นมาเล่นๆลองดูก็ได้เอ๊ะดอกไม้ยักษ์กินคนจอมขี้โมโหถูกอัญเชิญออกมา เฮ้ย
ว้า นั่นนั่นมาอะไรกันน่ะเว้ยมีสัตว์ประหลาดตัวเท่าบ้านเลยโผล่ออกมาแย่แล้วหน้าตาประหลาดซะด้วยแกเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
สวัสดีทุกคนท่านผู้เจริญทั้งหลาย นี่ไง เอาเฮ้ยคนบ้านเดียวกันนี่หว่าฮะไอสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันช่วยเราอย่างนั้นเหรอพวกเราเร็วเข้า support การโจมตีจากระยะไกลซะกำจัดไอสัตว์ประหลาดนั่นซะทุกคนลุมมันพลังมิตรภาพน่ะชนะทุกสิ่งโว้ย ห่วงช้างนี่นายจะไม่พักหน่อยเหรอห่วงช้างขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆน่ะพลังของนายน่ะไม่จำเป็นเฟลกกระแสจิตต่อเนื่องสามครั้งฮะ ฮะ ฮะ เขตแกะน้อยเมืองเทียนกวง ท่านหูหลีนะบอกว่าไอ้คนที่ชื่อห่วงช้างนั่นน่ะจะมาถึงที่นี่ในอีกสองวันแบบนั้นน่ะไม่เร็วเกินไปหน่อยหรอกเหรอนี่นายกำลังจะพูดอะไรกันแน่น่ะก็ถ้ามันมาถึงที่นี่ก่อนท่านหูลี่ตื่นน่ะเราจะล้อมเจ้านั่นเอาไว้ทุกเมื่อเพราะว่าฉันน่ะติดตั้งระบบเฝ้าระวังเอาไว้ทั่วเมืองแล้วล้อมเจ้านั่นอย่างนั้นเหรอรวมฉันเข้าไปด้วยหรือเปล่านะแน่นอนเซ่ถ้าเราร่วมมือกันแล้วก็มันจะง่ายกว่านะไม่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 เรายังไม่รู้เลยนะว่าเจ้านั่นน่ะมีความสามารถอะไรบ้างถ้าแผนการลอบโจมตีของนายพลาดท่าขึ้นมาแล้วก็เราไม่ได้โดนกวาดรวดเดียวเลยเหรอตายหงตายหาพร้อมกันสองคนเนี่ยนะ work เหรอ แหมก็ยังดีกว่าโดนเก็บทีละคนเลยนะไม่หรอกระดับพลังของเราน่ะสูงกว่ามันนะสู้แยกกันน่ะมีโอกาสชนะมากกว่านอกจากนั้นท่านหูลี่น่ะไม่ได้สั่งให้เราเปิดมันก่อนนะนายจะเล่นเสี่ยงเกินไปแล้วหวังทำกำไรระยะสั้นหรือไงน่ะก็ไอ้เจ้านั่นน่ะมันขัดแข้งขัดขาท่านหูลี่นะถ้านายประเมินศักยภาพของเจ้านั่นสูงแล้วก็แสดงว่านายเองก็กำลังสบประมาทความแข็งแกร่งของท่านหูลี่อยู่นะถ้าแค่นี้นายยังคิดไม่ได้แล้วก็นายก็ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะมาตัดสินหรือสั่งการฉัน นายไม่เคยฟังคำแนะนำของฉันอยู่แล้วนี่นะฉันน่ะไม่ฟังคำแนะนำที่ออกมาจากปากคนโง่ๆหรอกนะจะบอกให้นี่แกตั้งใจจะยั่วโมโหกันหรือไงนะฮ่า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 ให้ขำๆนะ <laughs> เปล่านะเปล่าฉันแค่ล้อนายเล่นน่ะเข้ามาพรุ่งนี้ไม่ใช่หรือไงน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฮ่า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 หัวเราะอะไรนักหนาวะแล้วก็หัวเราะได้ปลอมมากไอ้สัตว์นี่แกล้อฉันเล่นอย่างนั้นเหรอที่บอกว่าฉันโง่น่ะมันเหมือนเรื่องล้อเล่นเหรอเพื่อนเล่นมึงเหรอโทษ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 แน่นอนสิเรื่องล้อเล่นน่ะขำๆหน่อยขำๆฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าขำขำขำพ่อง ทำตัวกวนส้นตีนจริงๆนะแกน่ะตบหัวแล้วลูบหลังกูชัดๆจะเอายังไงล่ะพรุ่งนี้น่ะยังไงเจ้าหมอนั่นน่ะกว่าจะมาถึงก็พรุ่งนี้ไม่ใช่หรือไงน่ะเรายังมีเวลาเตรียมตัวกับวางแผนอีกเยอะไม่ต้องห่วงหรอกแล้วก็อีกอย่างนะถึงมันจะเก่งแค่ไหนแต่ว่ามันก็ไม่มีทางที่จู่ๆน่ะมันจะโผล่ออกมากลางอากาศได้หรอกนั่นน่ะสิใครมันจะไปโผล่กลางอากาศออกมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยได้กันเล่าแฟลชกระแสจิตอาจจะเฮ้ยพูดไปทันขาดคำตดกูยังไม่ทันหายเหม็นเลย นี่นี่นี่ ขอถามอะไรหน่อยสิที่นี่น่ะเมืองเทียนกวงใช่หรือเปล่าน่ะพวกนายน่ะพอจะรู้หรือเปล่าว่าผีดิบฮ่องเต้น่ะอยู่ที่ไหนเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอฟ้าแล้วก็ไอ้ผีดิบฮ่องเต้นั่นน่ะมันคืออะไรเป็นชื่อที่เหยและทุเรศสิ้นดี ฮะ ฮะพวกพวกนายน่ะรู้หรือเปล่าว่าผีดิบฮ่องเต้น่ะอยู่ที่ไหน อะอะไรคือผีดิบฮ่องเต้วะช่างเป็นชื่อที่ปัญญาอ่อนและให้จินตนาการแบบในภาพจริงๆผีจีนแบบเนี้ยนะ
อะตุ้งแฉตุ้งแฉตุ้ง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 แฉ
นี่นาย ไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันน่ะจะใช้ลมหายใจพิภพสอดส่องค้นหาอีกทีนี่อีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาก็ได้ ไอ้หมอนี่มันเต็มหรือเปล่าวะนั่น เฮ้ย เออ อ่า เฮ้ยเห็นชัดๆเลยหรือไงน่ะว่าไอ้หมอนี่น่ะมันไม่เต็มบาทแน่นอน ไปละบายทุกคนเจอกันนะ เดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มเฮ้ย หืม เคลื่อนย้ายพริบตาอย่างนั้นเหรอ เป็นวิชาที่น่ารำคาญจัดการยากเอาเรื่องเลยนะเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ามันจะกินพลังวิญญาณเยอะอยู่นะ ฮะ ฮะ ไอ้หมอนี่ใส่เข้าไปในแหวนสี่มิติไม่ได้ ดูเหมือนว่า ระดับพลังของพวกมันจะสูงกว่าเรา เมื่อกี้ฉันลองใช้วิชาลมหายใจพิภพสอดส่องดูแล้ว พบว่าระดับพลังของพวกมันสูงกว่าฉัน ตอนนี้พลังวิญญาณของฉันน่ะใกล้จะหมดแล้ว ถ้าสู้กับพวกมันในตอนนี้แล้วก็ ไม่มีโอกาสชนะได้แน่นอน มีแค่ทางเดียวเท่านั้น โกยแนบ เออเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนวะน่ะ เฮ้ยน้อย หูหนิงไล่ตามมันไปเซ่ยืนทื่อทำไมอยู่เอ้ยไม่เอาอะตามไปเองเฮ้อะนายน่ะฉันอยู่นี่แหละ เฮ้อไอ้โง่เอ้ย บังอาจขัดคำสั่งหัวหน้า หูอวนไอ้หมอนี่นี่ ใครจะไปทำตามคำสั่งของนายกันเล่าไอ้โง่เอ้ย ผู้บุกรุกกำลังวิ่งหนีส่วนฉันกำลังไล่ล่า หูหนิงบอกว่าฉันน่ะเป็นไอ้โง่แต่จนถึงตอนนี้น่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะมันอยู่ในแผนการของฉันตั้งแต่แรกแล้ว เหตุผลที่ฉันน่ะพยายามชักชวนไอ้หูหนิง ให้ต่อสู้ร่วมกับฉันที่บันไดในตอนนั้นน่ะ ฉันอยากจะเห็นว่ามันน่ะจะต่อต้านคำสั่งของฉันหรือเปล่า เพราะว่ามันน่ะคือไอ้โง่ที่ชอบขัดฉันทุกเรื่อง ฉันก็เลยลองมีปากเสียงกับมันเพื่อยืนยันทุกอย่าง และในตอนนี้ฉันก็มั่นใจแน่ๆแล้วว่าว่ามันน่ะไม่มีทางฟังคำแนะนำของฉันแน่ๆยังมาทำทรงตบหัวแล้วลูบหลังอีกฮาขำกลิ้งกบเกลื่อนอีก ในความเป็นจริงน่ะแกนั่นแหละที่เป็นไอ้โง่น่ะ เป้าหมายของฉันน่ะ คือการกำจัดเสี้ยนหนามอย่างแกนั่นแหละ ไม่ต้องมีใครมาคอยกวนใจนี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ ความปลาบปลื้มที่ได้เข็นฆ่าอย่างเมามันน่ะ มันสุดยอดไปเลยละ หูหนิงแกคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าฉันแต่ที่จริงแล้วแกนั่นแหละที่อยู่ใต้ตีนฉันตลอดเวลาน่ะ ฉันน่ะอยู่ในที่สูงกว่าโว้ยมันจบแล้วอนาคิน ถ้าผลักดันตัวเองมากกว่านี้แล้วก็ ฉันก็จะไปได้ไกล เมื่อไปได้ไกลก็จะไม่มีใครมาคอยกวนใจฉันได้ ปลุกสัญชาตญาณดิบในตัวของเราออกมาเหมือนฉลามที่ได้กลิ่นเลือดเหมือนหมาป่าเดียวดายที่กำลังหิวโหยฉีกกระชากเลือดเนื้อ แรงกระตุ้นแรงปรารถนาในการเข่นฆ่าและพิชิตชัยชนะ ทนไม่ไหวแล้วฉันอดใจไว้ไม่ไหวแล้ว มาเริ่มกันเถอะการต่อสู้ศึกแห่งศักดิ์ศรีเหยื่ออันโอชะของฉันเข้าปากพี่มามา สถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะคงที่แล้ว ฝั่งเธอเป็นยังไงบ้างล่ะคือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะเธอบาดเจ็บมากเลยล่ะ สาหัสและรุนแรงมาก แถมยังติดเชื้อไวรัสไปทั่วร่างกายอีกต่างหาก ไวรัสนี้น่ะทำลายอวัยวะภายในของเธอ หนูน่ะพยายามรักษาบาดแผลให้เธอแล้วแต่ว่าเธอจะทนได้อีกนานแค่ไหนน่ะ ก็ขึ้นอยู่กับพลังใจของเธอ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหนูด้วย ว่าหนูจะสามารถคงสถานะการรักษานี้ไว้ได้นานแค่ไหน ต้องจัดสรรพลังวิญญาณอย่างรอบคอบเพราะว่าตอนนี้น่ะ มันค่อยๆลดลงเรื่อยๆแล้ว อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ พยายามเข้านะ คือว่าช่วยไปเอายาฟื้นฟูพลังวิญญาณมาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ โอ้ได้ได้ได้ อดทนไว้ก่อนนะ ฉันรู้ว่าเธอน่ะเจ็บปวดมาก ยังไงก็กัดฟันสู้เข้าไว้นะ จนกว่าหวงช้างจะกลับมา เอาละได้เวลาออกล่าแล้ว ฉันจะปล่อยให้แกมีชีวิตรอดแล้วค่อยๆทรมานแกซะรับไปซะเถอะความอาฆาตพยาบาทของฉันน่ะ เห็นแล้วยังล่ะเกียรติยศของนักล่าผู้อยู่บนจุดสูงสุดนะ อาจจะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันที่จริงแล้วน่ะฉันหวังจะให้เจ้านั่นน่ะโดนเล่นงานซะหน่อย จะได้หลาบจำซะบ้าง เดี๋ยวหัวเราะให้ฟันหลุดเลยถ้าโดนเล่นงานกลับมาน่ะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าฉันน่ะไม่รีบหรอกชิวๆเพราะยังไงเจ้าผู้บุกรุกนั่นน่ะก็มีระดับพลังอยู่แค่โลหิตสังหารขั้นกลางเท่านั้น ระดับพลังแค่นั้นน่ะจะทำอะไรพวกเราได้ล่ะ นี่ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ หาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟลชกระแสจิต เออเออเนี่ยนี่มันอะไรกันน่ะ ที่มันในน้ำอย่างนั้นเหรอที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ เจ้านี่มันสามารถควบคุมแสงและน้ำได้ด้วยเหรอบ้าจริง ออกไปไม่ได้โดนล็อกอยู่ บ้าเอ้ยไอ้หมอนี่มันตั้งใจจะถ่วงน้ำฉันนี่นะ กะจะให้ฉันจมน้ำตายอย่างนั้นเหรอ แย่ละสิวิชาของฉันใช้ในน้ำไม่ได้ผลซะด้วยบ้าเฮ้ยทำลายผนังออกไปไม่ได้ อากาศกำลังจะหมด คือว่าพลังวิญญาณของฉันมันหมดน่ะ ก็เลยจะขอยืมของนายหน่อยนะ
อ้าย
เวนเอ้ยนี่ฉันโดนลูกไม้ตุกติกของมันเล่นงานอย่างนั้นเหรอ ไอตัวที่ฉันไล่ตามไปน่ะดันกลายเป็นร่างโคลนซะได้ บ้าจริงตอนแรกจะคิดว่าฉันน่ะเป็นฝ่ายคุมเกมแท้ๆ แต่ฉันคิดผิดอย่างนั้นเหรอ กลายเป็นเจ้านั่นที่ถือไพ่เหนือกว่า ขืนเป็นแบบนี้แล้วก็มีหวังเจ้าหูหนิงน่ะมันหัวเราะเยาะฉันตายแน่ หูหนิง หูหนิง อ้าวเฮ้ยไอ้เจ้าหูหนิงมันหายไปไหนแล้ววะ หรือว่าไอ้เจ้าหูหนิงมันจับเจ้าผู้บุกรุกนั่นได้ก่อนฉันอย่างนั้นเหรอ หูหนิงแกอยู่ไหนนะออกมาซะอยู่ซ่อนตัวได้แล้วพอกันทีนะฉันเบื่อแล้วนะหูหนิง น่ารำคาญเป็นบ้าเลยให้ไอ้หมอนี่ เฮ้ยอย่ามาซ่อนตัวนะเว้ยที่แกล้อฉันเล่นหรือไงน่ะ ฉันรู้หน้าแกน่ะอยากจะหัวเราะเยาะฉันละสิ ไม่เอาหน้าหยุดล้อเล่นได้แล้วออกมาเถอะหัวเราะฉันสิถ้าแกอยากน่ะฉันให้เต็มที่เลย แกนี่นะไอ้หูหนิงทำตัวเป็นเด็กน้อยไปได้นะไปซ่อนตัวทำไมน่ะ ถ้าอยากล้อเลียนฉันนักหน่ะก็จัดมาเลยซิ โอเชีย ฮูฮูฮู หูหนิงไม่นะทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้ล่ะโอ้ทำไมเป็นแบบนั้นไอ้เพื่อนยากคือว่าแค่ขอยืมแป๊บเดียวน่ะไม่เป็นไรหรอก ยืมพ่อมึงดิ มึงก็ยืมซะมันซีดเลยนะน่ะ หมาไม่นะนี่แกจะทำอะไรหูหนิงนะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะรอแป๊บนะ เออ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 แป๊บพ่องนี่ช่วยกูด้วย ปล่อยเขานะโว้ยไอชาติเปรต หูหนิงหูหนิงตื่นสิตื่นสิอย่าตายนะเพื่อน เฮ้อโดนแกช่วยเอาไว้แบบนี้น่าขายหน้าจริงๆแต่แต่ว่าแกน่ะต้องล้างแค้นให้ฉันนะเออเออ คือว่าขอยืมอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมน่ะดูดจนใกล้จะเต็มแล้วน่ะพลังวิญญาณน่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้ชั่วจิตใจแกทำด้วยอะไร ยังมีหน้ามาขอกูหน้าด้านๆ เออได้โปรดล้างแค้นไอ้เชเรียนั้นให้กูทีมันเอากูจนกูแห้งเลยเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะหูหนิง ถึงเราจะทะเลาะกันบ่อยแต่ว่าเราน่ะมีศัตรูคนเดียวกัน ฉันจะไม่ให้อภัยมันแน่ Hunting Mark <laughs> แกน่ะโดนฉันล็อกเป้าแล้วจากนี้ไปน่ะ จะไม่มีที่ให้แกได้หนีอีก และความสามารถร่างโคลนของแกน่ะมันไร้ประโยชน์แล้วล่ะในตอนนี้น่ะก่อนหน้านี้น่ะฉันจับตัวแกไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้แกหนีไปได้แต่ว่าอันที่จริงแล้วน่ะเมื่อกี้น่ะนายไล่ตามตัวปลอมไปนะ หุบปากฉันจะฆ่าแกเดี๋ยวนี้นี่แหละไอ้เวร หมัดพายุถล่มสลาตันดูดดวงดารามหาวินาศสันตโลยะโสอหังการโลกาวินาศสัตทรพิภพบรรจบเวหานภาอะไร ฮะแฟลกกระแสจิตหมัดปืนใหญ่ของอามอน เปล่าประโยชน์นะ ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือไงนะ ว่าฉันน่ะทำสัญลักษณ์ไว้ที่แกแล้วไม่ว่าแกจะโผล่มาจากตรงไหนฉันก็จะรู้ได้ทันทีมันติดแท็กไว้แล้วอ่ะวิชาของแกน่ะในตอนนี้โดนฉันดักทางหมดแล้วล่ะไอ้น้อง หมัดพายุถล่มดูดวงดารา เออจะเป็นชื่อสั้นกว่าเดิมโอ้แต่ว่าต่อยได้สวยเยี่ยมกูให้สิบเต็มสิบสำหรับมันนี้ ฉันรู้ว่าแกน่ะยังไม่ตาย เพราะว่าแกน่ะได้เปิดโล่ป้องกันเพื่อดูดซับความเสียหายบางส่วนเอาไว้แล้วเมื่อกี้น่ะ ออกมาซะหยุดซ่อนตัวได้แล้วไอ้ตูดมึกถ้าแกไม่ออกมาแล้วก็ฉันจะเป็นฝ่ายเข้าไปเอง ฉันเผื่อแรงเอาไว้ตามหาผีดิบฮ่องเต้ด้วย จะใช้พลังวิญญาณมากไม่ได้ ต้อง save เอาไว้แต่ว่าไอ้หมอนี่ ก็ถือว่าเคี้ยวยากเอาเรื่อง มุดหัวเป็นแมวเลยนะแกน่ะออกมาเร็วเมีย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 วว้ายเมียวอะไรวะเนี่ยมาเอาอะไรสาดใส่หน้ากูว่ามึงพกไฟฉายสปอตไลท์ติดตัวหรือไง อ้าตาตาฉันตาของฉันไอ้วิชาบ้านี่แต่ว่าฉันน่ะไปตกหลุมพรางเป็นครั้งที่สองหรอกโว้ยเอาละฉันเลือกนายไปเลยจักรพรรดิลีจงออกมาหาอะไรกันเนี่ยนี่มันวิชาบ้าอะไรกันนี่แกเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์หรือยังไงน่ะซาโตชิคุง เฮ้ย ไอเด็กเปรตสกุลหวงมันอยู่ที่ไหน ไอเด็กนรกส่งมาเกิดไอหวงฉางไอเด็กถุงยางแตกฉันจะฆ่าแกซะ แต่ดูเหมือนว่าโปเกมอนตัวนี้จะยังไม่เชื่องนะไอหวงฉางมึงเลี้ยงยังไงเนี่ยเอาอะไรให้กิน คือว่าเขาน่ะไม่อยู่ที่นี่หรอกครับ ผมน่ะไม่ใช่คนที่คุณตามหาอยู่นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ยมึงมาพูดอะไรข้างหลังกู เฮ้ยอย่ามาโกหกฉันหน่อยเลยนะ ฉันรู้ว่าแกน่ะสามารถปลอมแปลงเป็นคนอื่นได้ไอ้หวงฉางแต่ถึงรูปลักษณ์ของแกจะเปลี่ยนไปแต่ว่าเสียงของแกน่ะยังเหมือนเดิมเด้เฮ้ยเฮ้ยแกมาทำบ้าอะไรที่หลังฉันเนี่ยไปชิวชิวโอ้ยโหเพิ่งบอกไปว่าจะไม่ตกหลุมพรางมันอีกแช่แข็งเท้าผนึกการเคลื่อนไหว แกเองสินะไอ้หวงฉางไปลงนรกซะบอลเกงกี่ของจักรพรรดิลี อ่าชีหายแล้วกูไอ้สัตว์เอ้ย อ๋อหมดแรงแต่ เยี่ยมไปเลย กลับมาได้เลยจักรพรรดิลีแกนี่แกเป็นใครกันไอ้วิชาส้นตีนนี่แกไปงัดมาจากไหน ไอ้หมอนี่ดูท่าจะเป็นลูกน้องของผีเด็กฮ่องเต้เพราะฉะนั้นเราจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้ ตัวตนที่แท้จริงของฉันน่ะก็คือ โปเกซอมบี้เทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขตคันโตยังไงล่ะมึงอย่ามากวนตีนกูนะเว้ย บ้าบ้าเอ้ย เมื่อกี้ฉันได้รับความเสียหายมาเกินครึ่งจากไอ้หัวล้านตัวเมื่อกี้ไอ้เหม่งแสบนั่นเจ้าหมอนี่มันใช้วิชาธาตุไฟมาแก้ทางฉันอย่างนั้นเหรอรับมือยากจริงๆไม่นึกเลยว่าการจู่โจมของมันจะรุนแรงขึ้นขนาดนี้หลังจากเผาผลาญร่างกายตัวเองน่ะ วิชาแยกร่างฮ่าฮ่ามุกนี้น่ะใช้กับฉันไม่ได้ผลเป็นครั้งที่สองหรอกเว้ยเพราะว่าฉันน่ะได้ทำสัญลักษณ์ไว้บนหัวแกแล้วยังไงเล่าไอ้โง่งั้นเหรอไอ้ โอ้ โอ้ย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  น้อยเฮ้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 ยมันตั้งท่าอะไรของมันวะน่ะเออเออคงจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกใช่ไหมล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยนั่นมันวิชาของฉันนะเฟ้ยหมัดพายุถล่มดูดวงดารา เออท่านหูลี่ท่านจะต้องระวังตัวด้วยนะครับไอ้หมอนี่น่ะมันร้ายกาจแล้วก็น่ากลัวมากครั้งนี้ผมคงจะยืนหยัดอยู่เคียงข้างท่านไม่ได้แล้วในความทรงจำเมื่อวันวานของเราพวกเราน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพวกเราไม่เคยแยกจากกันเลยสักครั้ง
แล้วน้ำแบบนั้นเมื่อไหร่มันจะโตอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่โตบนหัวพ่อมึงก็แล้วกัน <laughs>
แต่ว่าหลังจากที่แม่ของคุณป่วยหนักรอยยิ้มก็เริ่มจางหายไปจากใบหน้าของคุณมากขึ้นเรื่อยๆฉันเล่นกับพวกนายไม่ได้แล้วน่ะคือว่าฉันต้องดูแลแม่น่ะ
ถึงอย่างนั้นน่ะ พวกเราทั้งสามคนน่ะ ก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันตลอดไปนะ
พวกเราก็ได้ช่วยกันดูแลแม่ของคุณหูลี่หลังจากยุคฟื้นฟูพลังเลกิโลกก็ได้เปลี่ยนไปคุณน่ะได้กลายเป็นผู้จุติพลังที่เก่งกาจไร้เทียมทานตำแหน่งของคุณนั้นอยู่เหนือกว่าพวกเราไปมากแต่ว่าคุณก็ยังเสี่ยงตัวเองไปหาสมบัติหายากมาเพื่อให้พวกเราได้รับการจุติพลังด้วยคุณยังคงไม่ลืมพวกเราพวกเราน่ะไม่เคยแยกจากกัน จนพวกเราเข้าร่วมกับตระกูลหัวแล้วคุณก็โดนพวกมันทรยศหักหลังจนต้องสูญเสียแม่ไปตอนนี้น่ะผมไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้วว่าผมจะยังมีชีวิตรอดจนได้ไปเจอหน้าคุณหรือเปล่าผมอาจจะไม่ได้อยู่เห็นวันที่ความฝันของคุณเป็นจริงวันที่คุณได้ล้างแค้นพวกมันทำให้พวกมันต้องชดใช้และน่าเสียดายว่าผมคงไม่ได้อยู่เห็นคุณจัดการและทรมานไอ้สารเลวนี่ แต่ว่าผมจะไม่กังวลอีกต่อไปแล้วล่ะเพราะว่าไอ้หมอนี่น่ะมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณหรอกคุณน่ะแข็งแกร่งยิ่งกว่านั้น คุณล้างแค้นให้ผมด้วยนะครับคุณหูลี่เออกูแตก หืมพลังวิญญาณของฉันฟื้นคืนกลับมาแล้วนี่นะเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ยไหนดูสิเกิดอะไรขึ้นบ้างนะทั้งวันนี้สถานการณ์แพร่ระบาดได้รับการควบคุมแล้วหูเสี่ยวเย่ยังมีชีวิตอยู่และกำลังต่อสู้กับไวรัสไม่เกิดการติดเชื้อใหม่ๆในเมืองหยงเล่อแล้วซอมบี้ยักษ์โดนเจ้าพวกนั้นสกัดกั้นเอาไว้ได้ หูอวนกับหูหนิงล่ะหูอวนหูหนิงอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอเอ๊ะแปลกจังทำไมฉันติดต่อพวกแกไม่ได้ล่ะเนี่ยพวกเขามีไวรัสที่ฉันปลูกถ่ายเอาไว้อยู่ฉันจะหาตำแหน่งของพวกเขาเองอยู่ที่สวนสนุกในเมืองนั้นเหรอไปทำอะไรที่นั่นกันนะ ในเวลาแบบนี้พวกแกยังมีกระจิตกระใจไปสวนสนุกอีกอย่างนั้นเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าพวกแกน่ะจะเอาเวลามาทำเรื่องไร้สาระแบบนี้ในขณะที่ฉันน่ะกำลังฟื้นฟูพลังอยู่ถ้าไม่มีเหตุผลอะไรดีๆแล้วก็พวกแกโดนดีแน่แต่ไอ้เจ้าหวงฉางนั่นก็ยังมาไม่ถึงเมืองในสองวันเลยแฮะหรือว่าบางทีแล้วฉันอาจจะประเมินมันสูงเกินไปแต่ว่าฉันอาจจะใจร้ายกับเจ้าพวกนั้นเกินไปบางทีแล้วน่ะเจ้าพวกนั้นอาจจะแค่เหนื่อยก็ได้ก็เลยอยากจะผ่อนคลายนิดๆหน่อยๆยังไงเจ้าพวกนั้นน่ะก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่สำคัญของฉันเป็นเพื่อนกลุ่มสุดท้ายของฉันแล้ว หูอวนหูหนิงอยู่ไหนน่ะ ช่วยด้วยครั
โดนสูบอยู่แล้วครับช่วยด้วย
บ เฮ้อเฮ้อหูอวนหูหนิง แกไอ้สารเลวไอ้ปีศาจร้ายไอ้หวงฉางฉันจะฆ่าแกซะฆ่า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 แกซะ
ช่วยผมด้วยครับ
ซอมบี้นับหมื่นถูกขังอยู่ในหลุมทางเหนือของเมืองหยงเล่อพวกเขาไม่มีทางเลือกและถูกควบคุมโดยไวรัสก่อนหน้านี้พวกเขาก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาและใช้ชีวิตเฉกเช่นปุถุชนคนทั่วไปและพวกเขานั้นมีครอบครัวที่รักใคร่ หลังยุคการฟื้นฟูพลังเลกิผู้คนที่อาศัยอยู่ในเขตแกะน้อยนับว่าโชคดีแต่ว่ามหันตภัยในครั้งนี้ก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายทำลายบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาผู้คนมากมายต่างทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พวกเขาสูญเสียทุกอย่างแม้กระทั่งตัวตนของเขาเอง ได้เวลาจบเรื่องทั้งหมดนี่แล้ว ไอ้หมอนี่มันมาคนเดียวอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้นะเจ้าหมอนี่มันอยู่ในระดับโลหิตสังหารขั้นกลางมันจะจัดการเจ้าหูอวนกับหูหนิงได้ยังไงกันหรือว่ามันจะใช้ระบบพลังพิเศษที่ฉันไม่รู้มาก่อน แต่ว่าถ้าแกจะมาสู้กับฉันคนที่มีระดับพลังอยู่ที่โลหิตสังหารขั้นสูงสุดแบบฉันน่ะระดับพลังของแกกับฉันน่ะมันยังห่างชั้นกันเยอะดังนั้นไม่ว่าแกจะมาไม้ไหนแกก็ไม่มีทางเอาชนะเรื่องความต่างของระดับพลังได้หรอก นะมันทำอะไรของมันน่ะเล่นตลกอะไรของแกน่ะแกอย่าลืมไปสิยังมีไวรัสของฉันน่ะอยู่ในร่างของแกนะฉันจะใช้ไวรัสนั่นน่ะตรวจจับค่าพลังของแกซะหืมก็ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปนี่นะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี่นะระดับพลังวิญญาณของมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นไปได้ยังไงกันนะเพิ่มระดับพลังจิตขึ้นในเวลาสั้นๆแบบนี้น่ะห้าหมื่นห้าหกหมื่นเจ็ดหมื่น เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแบบไม่สนเพดานค่าพลังเลยอย่างนั้นเหรอนี่มัน แปดหมื่น แล้วไอ้หมอนี่มันสามารถเพิ่มระดับพลังวิญญาณขึ้นถึงหนึ่งในสามบัฟขึ้นมาในรวดเดียวเนี่ยนะไอ้หมอนี่แกเป็นใครกันแน่เป็นมหาเทพอสูรจากต่างดาวหรือไง จงแผดเผาฮะเนี่ยนี่มันบ้าไปแล้วจึงจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอระดับพลังแตะเพดานถึง เก้าหมื่นห้าพัน แล้ว ระดับพลังของไอ้หมอนี่เทียบเท่ากับฉันแล้วอย่างนั้นเหรอไอ้เวรนี่มันมีระบบที่สามารถเพิ่มพลังได้เองบ้านะจงแผดเผาหมัดปืนใหญ่ของอามอน ผสานพลังเปลวเพลิงของเทพอสูรจุตินี่มันนี่มันมันจะทำอะไรของมันต่อนะ แฟลชกระแสจิต และแล้วในที่สุดราชันผู้อยู่บนจุดสูงสุดทั้งสองก็ได้พบหน้ากันแล้วการปะทะกันในครั้งนี้จะกลายเป็นจุดจบหรือจุดเริ่มต้นของวันใหม่กันนะโปรดติดตามตอนต่อไป
You got one shot, life ain't fair. Are you gonna win or will you play scared? I will not stop, I am prepared to get to the top, yeah, you must beware. Got 'em like, hey, hey, hey. I will not stop, I am prepared.